เออเบิ่งเด้อดิพี่น้องเอ้ยมึงกินหน้าบูดหน้าปูดขึ้นเลยเว้ยอ้วนขึ้นว่ะตู้
อ้วนปะ
เออโตบ่คือดำ
ผิดสีแล้วเนี่ย
จะได้จะได้เศร้าสิได้เศร้ากินนะ
วะเนาะ
<laughs> กินหลายหมด
เนาะ ปัญหาบ่บิ๊กบ่คือขาววะ
เออเอ็นอันนี้บอก อันปูกับเพื่อนนี่บอก
สวัสดีครับย่า
ฮะ
ว่ากระเบิงแหน่มันเห็ดหามันหยังมันมีแต่
จ้า
ปู
น้อง
แม่นบ่
มาป่ะครับ
เอ็นเลย
บิ๊กได้ยินบ่ลูกเว้าน่ะ
อ๋อ ปูอยู่นู่นเนาะ
ไปคุณนะ
เนาะโอ้มื้อนี้ละเซอร์ไพรส์นะคะปู่กับย่ามาเซอร์ไพรส์เด้
เข้าใกล้ อันย้ายเข้าใกล้เอามาพี่เนาะ
อันนี้พองเราไปย่างรอแล้ว
อ โทรมาบอกแล้วบ่แม่
ก็มาบอกแล้ว
ว่าสิมานะ
จ้า
โอ
อ๋อ
้
เขามาบอกซื่อๆอุตส่าห์เก็บไว้ผู้เดียว
ฮะ แม่นบอก
อืม
ถามว่าคนแรกเลยว่าสั่นแหละ
แม่น
เห็นมันเคยจะไปไว้หายคอยนะ
อ้าดิ
มาทันจ่อยวะ
ว่าทันด้วยนะ
เห็นมันเคยไปไว้อยู่หาย
จอบไรวะครับท่านจอบ
อ่าขอบคุณ
คอยเจ้าก็เอาไปเจอเจ้า
ไร
ขอบ
กลับ
ก็เก็บอยู่ปุ่น
คุณย่าหลาย ๆ
ครับ
ไปไปกลับป่ะครับ
คอยก็อยู่หันละ
จ้า
อืม
อีเบกับอีโบ
พาหลานนี่แหล้
ใกล้ๆทุกคอยก็อยู่
อีโบอยู่บ่
วพา
หันละ
อืม
มายามมายาม
อีโบก็จะมาอยู่
มายาม
มาเยี่ยมมายามเนาะ
อาปูอยู่บ่แม่
เอาเอาเสื้อคนละเคิงก็
อ่าหัวหน้าคณะเฮาต้องอยู่ซะก่อน
คนละเคิงก็ได้
แต่บ่มีคนพาหัว
อันอยู่อยู่อยู่ในห้านละดอก
อ๋อปู่อยู่เนาะ
อืมแล้วอยู่บ้านพออยู่บ้านแล้วบ่มีแนวหัวมีแต่หาพวกหนูนี่จึงหัวได้
ขยะหันละ อยู่ห้านละดอกเจ้าทิ้งขยะ
ปู่อยู่นะครับปู่อยู่
เจอยายร่องแห้งค่ะหัวค่ะ
อันมันมันมันละอันเห็นเห็นอันนั้นก็คนละเคิงน่ะ
ย่า กับ พี่แหมม
ไปเอากล้องมาได้ไหม
จินนี่
มาหอดเราไปเอากล้องมายาก
แอดมินมาเนี่ยแอดมินมาเนี่ย
จ้าอีหลาว่า
แอดมินใช่ไหมเนี่ย
จ้าคนนี้เตี้ยว
ใช่
ยูทูบเบอร์เขา
ฝากช่องนะเอามาฝากช่อง
เกินเพิ่นเมื่อวานนี่
มาฝากช่อง
เดี๋ยวให้น้องฝาก
อ้อมใจนะเอาไปไว้อยู่ให้เขาก็มีที่ญี่ปุ่นนะ
เบเบ้ฝากซ่องเจ้าของเนี่ย ฝากซ่องเจ้าของเนี่ย
ก็จะได้สมีมัน
ปู่ของย่าพา
อ่าปูพองย่าพา
ย่าพาแฟมิลี่นี่
เออ
เออ
โอ้
ปู
ฝาก
ยเบิ่งเด้อ
ฟองย่า
ฝากซ่อง
งาม
พา
อย่าพาแม่
เลยเนาะ
แฟมิแฟมิลี่
อย่าพา อย่าพา
นั่น โอ้ย
นี่เนี่ยช่องใหญ่ช่องใหญ่
บอกให้ได้ทายอยู่
ช่องใหญ่
อ่า
ยูทูบเบอร์สามช่องเลย
มันมันมีได้โคนะแบบว่าโคน่ะเอามาคนละเคิงเลย
อ่ะ เอาฝากช่องปู่ของย่าพาแฟมิลี่
ว่าไว้ถือได้ไงเอ้ยซื้อซ่องหยังซ่องหยัง
โทรมาแม่โทรศัพท์อยู่ซิ
จักส่องหยัง
เอากับปู
ซื้อ
ส่อง
พองย่าพา
เจ้าของอะเด
ปลูกพงยาพา
ปูฟองยาพา
แฟ
Family มา
แฟมิลี่
มิลี่
ส่องห้อง
แฟมิลี่
เฮ้ยเนี่ยบอกผิดแล้ว
ปู
เอาไหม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 
โอ้ย
ฝากฝากช่องปู่ของย่าพา
ฝากอืม ฝากส่องปูฟองย่าพา
แฟมิลี่
ปีมลี่
แฟมิลี่
โอ้ยยายเกมเนาะ
โอ้หันหันหันเว่าบ่ถึกนี่บ่ให้เศร้าเว้าได้แม่เอ้ยเอา
คือคือเด็กก็คอยเหรอคือเด็กก็คอย
บ่เอาไหมบ่
ไหม เออ
ฝากซ่องปูของย่าพา
มันฝากหลังรายการหมด แฟมิลี่
แฟมิลี่
เออถูกต้อง
ในที่สุดก็ได้
อ่า
เมื่อกี้เล่นมุกเล่นมุก
เออ
ย่าพูดได้อยู่พูดได้อยู่พูดได้อยู่
ทำท่าซื่อๆมาทำท่าซื่อๆมาทำท่าซื่อๆ
ต้องไปถามปู่
เออไปหาปูหมดเลย
ปู่เนี่ย
เจะของแท้น้อยนั่นนะ
เอออะไรแบบ
เออของแท้
บ้าอันนี้นี่น้ำเนาะเออนี่ตัวสำรองบอกไปหา
โอเคนะครับ
โอ้เห็นเห็น
ปู่ก่อน
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
เห็นว่า
ปู่ผ่องย่า
สวัสดีครับ
ของย่า
พา